กลมๆ ชวนสองคนได้เท่าไหร่ครับ
ล้านสอง
ผมถามว่าถ้าใครชวนได้แบบนี้ภายในอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งทำเงินล้านแล้วครับ
อืม เอา
คำถามคือ เขาอยากชวนไหมสองคนเนี่ยสองคนเนี้ย
ยาก
ถ้าคุณชวนแค่สองคนคุณได้ล้านสองเขาก็ชวนได้เหมือนกันแหละ
ใช่ใช่
แล้วคนนี้ก็ชวนได้ถ้าเกิดชวนสองคนลงตะกร้าสิบได้ล้านสองนะครับ แล้วทีมคุณจะทำเงินได้อย่างรวดเร็วแล้วคุณจะชวนคนหลั่งไหลเข้ามาในทีมเพราะคุณทำเงินได้ ผมถามถ้าคุณทำเงินไม่ได้แล้วคุณจะชวนใครได้ไหมครับ
ไม่ได้ได้
ผมได้บอกการอัพตะกร้าสำคัญนะครับ ชวนคนไปตะกร้าสิบตะกร้าสิบใช้เงินเจ็ดแสนครับ
หนึ่งถึงสิบ
จะมีทีมไหนปฏิวัติหัวข้อนี้ไหม
หนึ่งถึงสิบเลยนะ
ถ้า ถ้าที่ถ้ามีคนทำได้ทีมคุณจะเกิดพลังคุณจับตาดูทีมนี้นะครับทีมที่ผมพูดถึง จะมีแต่ตะกร้าสิบตลอดเลยเขาปิดสิบอย่างเดียวครับ ชวนสองคนได้กำไรแล้วครับ ชวนคนแรกก็เกือบทุนคืนแล้วเห็นไหม
ใช่ใช่
เราไปชวนกระป๊อกกระแป้งตะกร้าสามตะกร้าห้าแล้วเมื่อไหร่มันจะสำเร็จ
ใช่
ยิ่งทีมคุณไม่อัพตะกร้าคุณยิ่งถ่วงให้ทีมคุณเลิกเร็วที่สุด
ใช่
เพราะไม่ได้เงินนะฮะ จริงไหมครับ คุณชวนคนสองคนได้ล้านหนึ่งอะ ลงทุนเจ็ดแสน ชวนได้สองคนทำเหมือนคุณคุณได้ล้านหนึ่งเป็นไดมอนด์เลยอาทิตย์เดียวจบ หรือไม่ก็หนึ่งเดือนจบหลังจากนั้นคนนี้เป็นไดมอนด์ครับนี่ก็เป็นนี่ก็เป็นนี่ก็เป็นไดมอนด์ทั้งทีมตะกร้าสิบหมดเลย เยี่ยมไหมครับแบบนี้
เยี่ยม
ว่า
คุณจะย่นเวลาความสำเร็จแล้วคุณจะเติบโตอย่างอลังการ เพราะคุณได้เงินคุณจะพูดตรงไหนเขาก็เชื่อนะครับ จริงไหม
จริง
ก็อยู่ทำไมตะกร้าเด็กๆชวนสิบคนยังไม่ได้ล้านเลย อันนี้เขาชวนสองคนซัดไปเป็นล้านแล้ว ถ้าเป็นคุณคุณอยากอยู่ในทีมแบบนี้ไหมครับ ไม่ใช่อยู่มาสามเดือนแล้วมันก็ยังสิ้นเดือน